วิธีการเช็คว่าในรายการเนี่ยมีชื่อซ้ำกันหรือเปล่านะคะ ให้เราใช้สูตร countif นะคะ ให้กดเท่ากับก็ countif ค่ะ แล้วก็เลือกใส่นะคะ ก็เลือกช่วงนะคะ range คือช่วง ก็เลือกทั้ง A แล้วก็ B นะ ช่วง A B นะคะ แล้วก็ comma แล้วก็ criteria อะไรก็คือ criteria ก็คือในช่วงเนี้ยมีกล้วยซ้ำไหมนะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง นะ ช่องเซลล์ เอ หนึ่ง นะคะ ถ้าซ้ำก็คือ มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง กด enter มากกว่าหนึ่ง ถ้าคำว่ากล้วยในช่วงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมากกว่าหนึ่ง ให้ขึ้น true ถ้าไม่มากกว่าหนึ่ง ให้ขึ้น false ในที่นี้กล้วยมีคำเดียว เพราะฉะนั้นไม่จริงก็คือ false นะคะ ทีนี้ก็ก๊อปสูตรนะคะ กด copy แล้วก็กด paste นะคะ มาเช็คนะ ในคำว่าในองุ่นเนี่ย คำว่าองุ่นเนี่ย ในรายการช่วง A B เนี่ย ซ้ำกันหรือเปล่านะคะ อันนี้องุ่นก็มีคำเดียวก็ไม่ซ้ำอ่ะทีนี้ลองดูก๊อปสูตรไป นี่ทำใน Google Sheet มันก็อาจจะใช้ Copy Paste อย่างนี้ได้ แต่ถ้าทำใน Excel บางทีมันกดตรงเครื่องหมายบวก กดที่เซลล์แล้วกดตรงเครื่องหมายบวกขวา ขวาล่างมุมล่างเนี่ย มันก็จะบวกไปเรื่อยๆ มันก็จะสามารถไม่ต้องมา Copy Paste นี้ได้อ่ะมาดูคำว่าส้มนะคะ ก็คือคำว่าส้มเนี่ย เอ สาม นะคะ ในช่วง เอ บี เนี่ยมากกว่าหนึ่งไหม อันนี้มากกว่าหนึ่ง เพราะมันมีอยู่ที่ บี สาม ด้วย ก็ถือว่าจริงมันก็ขึ้น true นะคะ เหมือนกันคำว่ามะม่วงนะคะ มะม่วงมันมีคำเดียวในนี้นะ ในช่วง เอ บี เนี่ยมีคำเดียว เพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่มากกว่าหนึ่ง มันก็ขึ้น false ก็คือไม่ถูกนะคะ เหมือนกันคำว่ากระท้อน ก็ copy paste เหมือนกันนะคะ copy สูตร copy paste อ่ะก็คำว่ากระท้อนก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นจริงก็ขึ้น true ทีนี้แถวแรกทำแล้วทำแถวสองด้วย ก็ใช้สูตรเหมือนกัน countif เท่ากับ countif นะ เท่ากับเหมือนกันนะคะ เลือกช่วงเหมือนกัน ต้องเลือกช่วงให้หมดนะคะะช่วง A ถึง B นะคะ แล้วก็ คอมมาแล้วกดคำว่าคำซ้ำคำว่าสับปะรดมีไหม มากกว่าหนึ่ง มากกว่า หนึ่งไหม มากกว่า หนึ่ง กด enter ให้ขึ้น true อันนี้มันไม่มากกว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันไม่จริงก็คือ false ก็ copy paste เหมือนกัน อันนี้ copy paste นะคะ กระท้อนมีอยู่ในเซลล์อื่นด้วย เพราะฉะนั้นมันมากกว่า หนึ่ง ก็คือจริงนะคะ ก็ copy paste copy paste นะคะ เหมือนกันคำว่าส้มมากกว่า หนึ่ง ก็จริงนะคะ คำว่ากระท้อนมากกว่า หนึ่งไหม มากกว่า หนึ่ง ก็เป็นจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆ จริงสูตรใน Excel กับสูตรใน Google Sheet เหมือนกัน แต่อันนี้ทำใน Google Sheet นะคะ ก็ทำอย่างนี้ง่ายๆ แล้วก็จะเช็ครายชื่อหรือว่าตัวรายการที่ใส่ลงไปมีซ้ำไหมเนี่ยเราก็จะเช็คได้ง่ายๆเลยนะคะ